ดาวร้ายไปยังครับ น้องแนนวาสนา กษัตริย์อนุราชนะครับ เด่นชัยสายเพชร พรศักดิ์สัมพันธ์ ต้นรักครับ
องค์อนุราช จอม เจ้า พระมีเมียสาวเคียงสอง เพราะว่าเมียเก่า เราตั้งท้อง เลยหัน มาลองคล้องใหม่
เขาว่า มายาผู้หญิง มันใช้ได้จริงแม่จ๋า นี่ผัวทำให้ร้องหา และผัวจะจ๋า เอาใจ
โอ้ เมียจ้าเมียจ้า
จะปากหวานนะอายทหาร
รูปร่างช่างน่าสยิมเกย
เฮ้ยมันเป็นไงสยิมเฉย
ใครมองนิดหนึ่งผัวหึงนะเฮย
ไม่ได้
คืนนี้ขอเบยได้ไหม บอกกับน้องแน่นกันตรง
อะไรวะบึ๋ย
ว่ายังไงไปคะ
ๆพี่นี้มันหลง แทบตาย
ปากหวานอายทหาร
พี่ไม่อาย ห้ามมองเมียเรา
ชุดม่วงอะมองบ่อยเลยไอ้พี่
แค่หางตาแล้วเนี่ย
ถูกเขากดจำดิ่งเจ้าสิง
ไก่แก้วรับรางวัลครับ
หเดช ต้องมา เกิดเหตุปัญหา เป็นชัดเลยเขา เราไร้ค่า ไม่อยากแบกหน้าไปไหน
ตกเป็นเบียร์ล่างไม่สุขอารมณ์ ไม่เคยสุขสม เคียงสอง
ไก่แก้ว
อยากหลีเพล ไม่เห็นพ้อง ขอบอกพี่น้องช่างนาย
ต้องคืนคมความเจ็บ ต้องทนเก็บ ความแค้น ด้วยความโกรธมันฝังแน่นหัวใจเครียดแค้นมองไม่
เก็บอารมณ์ข่มความร้าย ทุกคืนไม่คลายความแค้น จดจำไม่นายในใจมันแน่น อยากให้ความแค้นคลืบคลายนี่ของมนบาที่ราชานั้นแบกก็อยากปลดแอก ร้าย
อนุราชนั้นมีมเหสีนะครับฝ่ายซ้ายชื่อว่าสุรเทพิน ซึ่ง ขณะนี้ อยู่ในตำแหน่งของมเหสีฝ่ายซ้าย เรื่องราวเป็นไงต่อไปครับติดตามรับชมครับ ยุพราชข้างรัก
น้องแนนวาสนารับรางวัลหน่อย
หนูเหรอ เอ้ย โอ๊ย
จะจะเดินไม่ไหวเลย
ว่าหนูอ้วนเหรอ
อ๋อบ้าเปล่า
ไม่ได้นะอย่างเงี้ยเขาเรียกหุ่นหมีขอบคุณค่ะ
พักนี้พักนี้สิ
หนีบไม่ได้นะตรงนั้นนะเดี๋ยวมันจะเจ็บอีปูดีอีปี้อีปี้อีปี้ ขอบคุณนะคะขอให้รวยขอให้รวยนะคะใครให้รางวัลหนูก็ขอให้ถูกหวยนะคะสิบหกนี้นะคะใครไม่ให้ก็ขอให้เขียดไปเขียดมานะคะ
จะมาว่าน้องแนนอ้วนได้ยังไงพระองค์ท่าน
ว่า ว่ายังไง
ก็ดูเขาสิหุ่นนี่อ้วนเอาอ้วนเอา
สุรเทพินจา
ขอบคุณมากนะครับผม
เมียรักผัวจริงแล้วเมียอย่าทิ้งผัวนะ
ขอบคุณมากครับ
พี่น่ะนี่จะเข้าจะออกแล้วผัวต้องบอกเมียนะ
เออน่ะเออน่ะ
เงินเดือนผัวออกแล้วผัวต้องให้เมียนะ
เออน่ะเออน่ะ
ผัวจ๋า
จ๋า
ผัวจู
จู โอ้ โอ้จ๋า
อ๋อเดี๋ยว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 ไม่ถามจริงๆสาบานเธอบอกไม่เห็นที่นั่งกันอยู่เนี่ยอายบ้างไหมแล้วเนี่ยพระองค์นี่มันท้องพระโรงหลวงไม่ใช่อยู่ในห้องส่วนตัว
ข้าวใหม่ ข้าวใหม่ปลามัน
อือ
ข้าพเจ้าไม่อายหรอก
ทำ
ท่านพี่สิงหเดช
ทำไม
เพราะว่าข้าพเจ้า รักสุรเทพินด้วยชีวิตและจิตใจพระเจ้าค่ะ
เป็นบุญของน้องข้าพเจ้ายิ่งนักที่ได้พระองค์ท่านให้ความรักและความเมตตาสงสาร
เสด็จพี่ เอาเลยเหรอ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เสด็จพี่ไปค่ะถ้าเสด็จพี่รักหม่อมฉันจริงหม่อมฉันมีเรื่องหนึ่งอย่างหนึ่งกุมมาไทยยิ่งนักหม่อมฉันจะไปไหนมาไหน พวกวันนี้หม่อมฉันไม่ใช่มเหสีธรรมดาทุกคนเรียก
น้องแนนน้องแนน
โอเค
มารับลูกโป่ง
แถวนี้ของกู
มารับลูกกระโปรงเร็ว
ขอเวลาสักครู่ครับท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณลูกกระโปรงด้วยนะคะ
ลูกกระโปรงเออ พูดไม่ค่อยจะตอก
เสด็จพี่ไปไหนมาไหนทุกคนไม่ได้เรียกว่าหม่อมฉันเป็นมเหสีฝ่ายซ้ายคันหม่อมฉันเป็นมเหสีฝ่ายซ้ายหม่อมฉันก็อายพอแล้ว แต่ทุกวันนี้เขาเรียกหม่อมฉันนางเฉลยนะเพคะรู้หรือเปล่า
จริงๆแล้ว เป็นอย่างนี้ทุกคนเลยพระองค์ท่านเรียกหม่อมฉันว่าอายเฉลยอีเฉลยนี่แทบจะเอาหน้าแทรกแผ่นดินหนีกันแล้ว
ไออีผู้นั้นมันเป็นใคร เรียกเมียข้าพเจ้าว่าเฉลยนำตัวมากระหม่อมจะกุดหัวมันเอง
ถ้าเสด็จพี่จะกดหัว
โอ้โห
ครั้นจะกดหัวทั่วแผ่นดินเพราะทั่วแผ่นดินเวลาหม่อมฉันเดินก็มีแต่คนนินทาแต่เสด็จพี่เพคะ ขั้นจะคลายข้อข้องใจไม่คนนินทาหม่อมฉันเลยแล้วก็มีเพียงอย่างเดียวเพคะต้องให้หม่อมฉันเลิกเป็นเฉลยและหม่อมฉันขอเพียงอย่างเดียวหม่อมฉันขอใบเวรเมืองคืนเพคะ
ประกาศอิสรภาพให้กับแผ่นดินข้าพเจ้าซะจะไม่มีใครมาเรียกอ้ายและอีเฉลย
ฮะ แต่คือว่า
แต่เราเป็นผัวเมียกันนะเพคะ เมืองเสด็จพี่ก็เหมือนเหมือนหม่อมฉัน
พระองค์ท่านถ้ามันหนักอกหนักใจมันตัดสินใจลำบากยากนักไปอีหนูกลับแผ่นดินแล้วก่อนเดี๋ยว
เอากลับเหรอ
ช้าก่อน
เขาตัดสินใจได้ค่อยมาใหม่
อย่าอย่าอย่าสุร
กลับ
อายเขา
เทพินจ๋าอย่าอย่า
กลับ
อย่าผัวกราบแล้วอย่า
ดูแล้วนะดูแล้วลักษณะช่วงบนนะมึงอยากไปแต่ช่วงล่างนะมึงอยากจะอยู่ที่นี่นะ
มันก็ต้องมีอ่อยกันบ้างสิ
เออถูกแล้วถูกแล้ว
สุรเทพินจ๋า
ถ้าเด็ดพี่ไม่ทำนะหม่อมฉันจะกลับ
อย่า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  สุรเทพิน
ใครก็ได้ว่างๆช่วยเกียรติอีนี่ทีสิ
มาท่านพี่สมิสิงหเดช ไปนำแผ่นทองมาเดี๋ยวข้าพเจ้า
แผ่นทอง
จะเซ็นเวรเมืองคืนให้บัตรเดี๋ยวนี้
แผ่นทองไป
รวดเร็วทันใจไวทันตาเห็นมาแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ
เตรียมมาแล้วเพคะ
เอาแผ่นกระดาษไปก่อนตอนนี้ทองแพงซะเหลือเกินพระองค์ท่าน
พระจะเซ็น เวรเมืองคืนเอ
เอาเลยเพคะ
่ย
สุรเทพินใช้มารยาหญิงเพื่อขอเวรเมืองคืน
ไม่ฝืนใจ เพราะลงไหล เมียเราเอ
กับอนุราช
่ยเจ้าสุระ นี่คือใบเวียนเมืองคืนรับไปท่านพี่สิงห
น้องบอลเพชรมณีครับ
ขอพระทัยฝ่าบาท
เดช
อนุรักษ์ซึ่งเป็นน้องชายของอนุราชเข้ามาฝากไว้
พระพุทธเจ้า
น้องบอลเพชรมณีครับ
เสด็จพี่ นี่เสด็จพี่กำลังจะทำอะไรพระเจ้าค่ะ
พี่กำลังจะมอบใบเวรเมืองคืนให้กับท่านพี่สิงหเดชเขา
มอบใบเวรเมือง และการที่เสด็จพี่จะมอบใบเวรเมืองคืน ปรึกษาใครมั่งหรือยังพระเจ้าค่ะ
พี่เป็นกษัตริย์ จะต้องปรึกษาใคร
เสด็จพี่คงลืมไปแล้วกระมัง กว่าจะได้แผ่นดินนี้มาเป็นเมืองขึ้น เราต้องสูญเสียราษฎรไปนับไม่ถ้วน แต่เพียงคำของคนเพียงไม่กี่คำ รวมถึงการเลียแข้งเลียขาเพียงไม่กี่ครั้ง เสด็จพี่กลับใจอ่อน ยอมเซ็นใบเวียนเมืองคืน อ๋อ แต่ยังว่าแหละผู้เจ้าค่ะ ข้าวใหม่ปลามัน จะขออะไรมันก็ขอกันได้ แต่คนอย่างกระหม่อมฉันอนุรักษ์ ไม่ใช่คนใจจืดใจดำ อยากคืนกระหม่อมฉันก็จะคืนให้ผู้เจ้าค่ะ
ถ้าจะคืนก็รีบคืน
อยากได้ใช่ไหม
อยากได้
ถ้าอยากได้ แบมือมาเดี๋ยวจะคืนให้ มึงอยากได้มึงเอาไป
ไอ้อนุรักษ์ไอ้น้องชั่ว
ฉีก ใบเวรคืนเมือง ต่อหน้า
เสด็จพี่
ของอนุราช
มันทำลายหมดแล้ว
สร้างความโมโหให้กับอนุราช
จะไปไหนจ๊ะจะไปไหน
สุภาวดีเมียหลวง
ทำไม
ทำไมไม่ห่วงพ่อเอ๋ย
เป็นน้องกู
มาหลง อีนาง เฉลย
หยุดนะ
เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมพระองค์ท่าน นี่ได้
มันฉันไม่ยอม
ได้ยิน ได้ยินเต็มสองหูเลยเอาไงเอาไงต้องตัดสินพระทัยแล้ว
อย่าเรียกเมียกูว่าเฉลย
ทำไมพระเจ้าค่ะ
ไม่งั้น พี่จะไม่ไว้หน้าเอง
ทำไมก็ไม่ฉันจะเรียกมาไม่ได้ก็มันนี่แหละอีเมียเฉลย
จุดละ
เดี๋ยว เดี๋ยวตบปากซะ
มีแรงสู้เขาไหมเนี่ย
มาหลงอีนาง เฉลย รูปร่างไม่ผิด กะ
โอ้โหน้องบอล
อะไรทำไม
เดี๋ยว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 
ทำไมพี่เด่น
นี่ ทีมงานสองเทพบุตรสุดที่รัก เขาไม่เล่นยาบ
แล้วหยาบตรงไหน
แล้วร้องอะไรออกมากะ
อะไรไม่ได้หยาบ
ไม่ไม่หยาบอะไรนะเก็บเสียงสิ
เก็บเสียง
เก็บเสียง
กะ
ออกเสียง
เป๊ปซี่
เก็บเสียง ออกเสียง
เป๊ปซี่
ออกเสียง
กะหรี่เฮ้ย
เฮ้ นั่นไงนี่ไงนี่ไงน้องบอล
พาคอยพาคอยเดี๋ยวเถอะนะ
นั่นแล้วว่าน้องกูเสมือนเลย
หนูเลิกแล้วนะคะหนูไม่ได้
เขาบอกแป๊บซี่
หนูเลิกแล้ว
รูปร่างไม่ผิด กับผี มันหลงอีนาง ต่างภาษา เหม็นกว่าปลาร้าข้างปี
ไอ้อนุรักษ์
การกระทำของอนุรักษ์ครั้งนี้เหมือนฉีก
ปากคอร้อร้ายจริงๆ
เสด็จพี่
หน้าอนุราชผู้เป็นพี่
หยาบคาย
จะเป็นปลาหรือปลาเจ้าที่คน เมืองลาวชอบกิน
อร่อยมาเย็นนี้ปลาร้าก็อร่อย
แต่เป็นปลาอย่างสุราเทพิน พี่นี้อยาก
ดูไว้ดูดู
กิน เหลือที่
ดู
ปลาของเขาเครื่องเขามันครบ
ดูดู
ปลามาจากลพบุรี
เสด็จพี่
ปลาร้าอร่อย
เมื่อกี้อะไรโดนหน้า
สุราเทพินในฝั แม่ลุกขึ้นพางแทนผัว ช่วยด้วยค่ะก็ด่าหนูแม่ค่ะช่วยด้วย
แหมไม่น่าฟ้องใครได้นะมึงเนี่ยอยากออกอยากกลับกลับไปสิ
ไม่น่าเป็นน้องกูเลยมึง
สุราเทพินได้ฟัง
ติดคนข้างบ้าน
แม่ลุกขึ้นพางแทนผัว
ทำไม
ไอ้คนชั่ว มาด่าฉัน ไม่มีแต่คำข่มขี ว่าเฮ้ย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 ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอ้าว
โอ้โห
ว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วยังไงไม่หลงได้ยังไงเล่าโดนอย่างนี้เข้าไป
เฮ้ยหยุด
โอ้ข้างบนไม่ใช่ข้างล่าง
ว่าไงคะ
ดีจ้ะ
ตาลายเหรอเสด็จพี่
เออเอาซะเจ้ากูเมาไปแล้ว
ถ้าพี่ไม่จัด
เมาปลาร้า
การให้น้องจะอดกินช่องเอียวชี
โอ้ยเดี๋ยวพี่จัดการให้จ้ะ
เสด็จพี่
น้องชั่ว
อนุราชจะจัดการยังไงกับอนุรักษ์เชิญติดตามรับชมนะครับ
เสด็จพี่ จัดการมัน
สุรเทพิ
เสน่ห์ ของสุรเทพินนั้นจะไปได้ไกลขนาดไหน
นี่มึงมาเกลียวกาดหน้าที่ตลาดโรงเกลือคิดว่ามึง นี่เนื้อจริงหนอ
แหม เสียงดีเหลือเกิน
นี่ว่าเจ้าหลีหง มาหลงตัวหอ
ก็จริงไหมล่ะ
มันเสียยี่ห้อจริงฮี มันเสียยี่ห้อ จริงฮี
อ๋อคนระยอง
นี่ มึงเรียกออลีไม่ดีนักหรอก
ทำไม
มึงต้อง เรียกชอกกะลี
สมิงบัญชาก็เจ็บแค้นแทนสุร
เด็ดพี่
เหมือน
เสด็จ
เทพินน้อง
กันไหม
พี่
สาว
พี่แก้ต่างให้แล้วน้องเอ๋ย
จะทำอะไรก็รีบทำ หม่อมฉันงงเหลือเกิน ในเมืองนี้ใครเป็นกษัตริย์กันแน่
พี่เป็นกษัตริย์
เสด็จพี่หรือว่าอนุรักษ์กันแน่ทำไมทำอะไรข้าผัวกันแบบนี้
พี่
ถ้าตัดสินใจไม่ได้อีหนูกลับแผ่นดินเรา
กลับไปเลย
ช้าก่อนจะเพิ่งกลับ
เดี๋ยวค่อยมาใหม่
กลับไปร้อยรอบแล้วไม่เห็นกลับสักที
กลับ
ปากดี
แท็กซี่ เรียกสำล้อมาวางให้ตุ๊กๆมารับด้วย
เรียก เรียกมารับของไง
สุรเทพิน
พอเดียวกับกูมึง
แล้วเจ้าจะให้พี่ทำยังไง
เสด็จพี่ก็จัดการสิเพคะ อย่ามาหม่อมฉันขนาดนี้เสด็จพี่ไม่มีความคิดเลยเหรอว่าเสด็จพี่จะทำยังไงข้าจะให้หม่อมฉันอยู่เมืองเดียวกับอนุรักษ์หม่อมฉันอยู่ไม่ได้แล้วเพราะอนุรักษ์ตั้งตนเป็นศัตรูกับหม่อมฉันหม่อมฉันไม่อยากได้หน้าอนุรักษ์แต่ถ้าเสด็จพี่จะเลือกอนุรักษ์อยู่ในเมืองอีกแล้วก็หม่อมฉันขอโทษลากับเมือง
ไปอีหนูกลับกลับ
ช้าก่อน ช้าก่อน ช้าก่อนเดี๋ยวพี่จะตัดสิน
เรียกวินที่
เอาละ
เรียกเรียกวินสิ
ไอ้อนุรักษ์ ในเมื่อมึงไม่เห็นว่ากูเป็นพี่กูก็จะไม่เห็นว่ามึงเป็นน้องเพราะฉะนั้นทหาร กูจะขอเนรเทศไอ้อนุรักษ์ ออกจากแผ่นดินข้าวไม่ให้กินแผ่นดินไม่ให้อยู่ใครให้การช่วยเหลือกู จะตัดคอมัน
เสด็จพี่อนุรักษ์
อนุราชในประเทศน้องชายอนุรักษ์ออกจากแผ่นดิน
ไป ไป ชิว กูเรียกแท็กซี่ไว้ให้แล้ว
ในความผิดครั้งนี้
ไหนๆมึงจะไปมึงไอ้คนข้างหลังไปด้วยเห็นมันยืนอยู่นานแล้วไม่ได้พูดอะไรเลย
วันนี้เสด็จพี่
กูกลัวมันจะเมื่อย
ตัดขาดความเป็นพี่เป็นน้องกับกระหม่อมฉัน เนรเทศออกจากแผ่นดิน เพียงเพราะผู้หญิงเพียงคนเดียวไม่เป็นไรพุทธเจ้าค่ะ แต่ถ้าวันหน้าวันไหน อิสุรัตเทพินผู้นี้ทำให้เสด็จพี่ต้องน้ำตาตก อย่ากลับมาขอโทษกับฉันแล้วกันไป
เฮ้ยบอกไอ้คนนู้นไปด้วยไง
เดินทางออกจากเมือง
ไม่เอาไปไปคนเดียว
โชคดีกูไม่ไปส่งนะไม่ว่างว่ะ
ตามคำสั่ง พี่ชายอนุราช
เสด็จพี่เพคะ
เท่ากับว่าหมดเสี้ยนหนามไปหนึ่งคน
นอกจากเรื่องนี้หม่อมฉันมีเรื่องอยากทูลไหมคะ
เรื่องอะไร
ที่อนุรักษ์กับโมโห เพราะว่าอนุรักษ์ไม่ได้ผลประโยชน์จากเรื่องนี้เสด็จพี่รู้ไหมที่ออกจากเมืองเนี่ยก่อนที่อนุรักษ์จะออกจากเมืองให้ทายว่าอนุรักษ์จะไปไหน
ไปไหนล่ะ
อ้าวก็ต้องไปหาพระพี่นางสุภาวดีสิเพคะเพราะตอนนี้อนุรักษ์กับพระพี่นางสุภาวดีกำลังเล่นชู้กันอยู่ไหมคะ
เขาเรียกว่าผู้สุรเทพิน
นี่นี่นี่
เสด็จพี่ไม่เชื่อ
ทหารหารนะเขารู้กันหมดเลยเขาปิดกันให้แซดแต่เขาไม่กล้าพูด
เอาละ สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ถ้าความจริงมันเป็น เห็นดีกัน
เชิญพระองค์ท่าน
ไป
แผนสองของสุรเทพินและสิ่งมัชชาเริ่มขึ้น
เสด็จ เป็นไปตามแผนเราขั้นตอนแรก
โดยใส่ร้ายว่าอนุรักษ์นั้นเป็นชู้กับมเหสีฝ่ายขวาสุภาวดี